สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายปูกำลังสิกลับบ้าน ก็สิเว้าเรื่องมาวัดได้อิหยังคือเก่าหั้นล่ะ แต่ว่าโทรศัพท์มันบ่ค่อยดี มันเต็ม ล้างเท่าใดมันก็บ่เบิด คุ้มมัน เวลามันอยากดับมันก็ดับไปซื่อๆ ก็เลยบ่รู้ว่ามันสิดับตอนใด จักสิเว้าได้จักนาทีมันจั่งสิดับ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องว่า แต่ว่ายายปูคิดว่าต่อไปนี้มันสิมีพัฒนาขึ้นอยู่เดะ เรื่องโทรศัพท์ เพราะว่าต้องมีวิศวะเฮ็ดรุ่นใหม่ดีกว่านี้แหละ เดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่ ล้างโทรศัพท์อยู่ในอันแอป แต่ว่ายายปูเฮ็ดบ่เป็นซื่อๆ ก็เลยเต็ม เว้าไปได้นิดนึงมันก็หยุด เว้าไปได้นิดนึงมันก็หยุด แต่ที่จริงยายปูก็สิเว้าเรื่องมาวัดได้อิหยัง ก็สิเว้าจั่งซี้ทุกวันทุกวันนั่นล่ะ มื้อนี้ยายปูก็สิเว้าว่าศีลห้านี่ ยายปูก็สิเว้าจบอยู่ที่ศีลห้ากับมรรคแปดคือเก่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่นมา ศีลห้ากับมรรคแปดมันเริ่มตั้งแต่มีศาสนา เฮาก็ต้องสิเว้าแต่คำนี้ เพราะว่าโดยเฉพาะข้อ 2 กับข้อ 4 นี่คนปฏิบัติบ่ได้เลย บ้านเมืองเฮานะ ยายปูก็เบิ่งอยู่ในข่าวนี่แหละ ก็มีคือเก่าหั้นล่ะ ที่ว่ายังพากันหลงตัวเองอยู่ หลงตัวเองว่าเจ้าของสิทำได้ หลงตัวเองนั่น หลงตัวเองนี่ แล้วก็ชวนกัน ชวนกันให้ประเทศชาติเดือดร้อน อันนี้บ่ได้เว้าเรื่องอื่นเด้อ เว้าเรื่องมาวัดได้อิหยังนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ การที่ว่าทำอันนี้ล่ะ ทำเกี่ยวกับยูทูบนี่แหละ เฮาก็สิได้รู้หลายอย่าง พัฒนาความคิดเจ้าของขึ้นไปได้หลายอย่าง แต่จากการที่ว่าเบิ่งข่าวทุกมื้อ เบิ่งข่าว การนำเสนอข่าว การอิหยังของเขาทุกมื้อ เพื่อสิพัฒนาเจ้าของเนี่ย เฮาก็เลยรู้ว่าบ้านเมืองเฮานี่ยังหลงตัวเองอยู่หลาย สิคิดว่าแต่เจ้าของดี แต่ว่าที่จริงมันบ่แม่นดอก มีตั้งแต่บ่ถูกในศีลห้าทั้งนั้น การที่ว่ายอตัวเองจนเฮ็ดให้คนอื่น กล่าวร้ายคนอื่นจนว่าเขาเป็นคนผิด ก็เป็นสิ่งบ่ดีคือกัน เพราะว่ายายปูมานั่งเบิ่งเนาะ ยายปูก็มาวัดทุกมื้อนี่ล่ะ แต่มีเวลานั่ง มีเวลาคิด มีเวลาอ่านของข้อความของคนอื่นหลายๆ ตามที่ว่าในยูทูบนี่แหละ เริ่มเห็นว่า คนเฮาเริ่มบางกลุ่ม เริ่มยึดติดตัวเองไปในทางที่ว่าบ่ดี บ่ควร ใส่ร้ายคนอื่นจนว่าวุ่นวาย ยายปูว่ามันก็บ่ดีนะ อันนี้บ่ได้เว้าเรื่องอันนั้น ก็อยู่ในเรื่องศาสนา อยู่เรื่องบ้านเมืองเรานี่แหละ เพราะว่ายายปูมาวัด ยายปูก็ได้หลายอย่าง คำว่าได้หลายอย่างนี่คือมันต้องเป็นศีลห้านำเด้ แต่โดยมากคนมันผิดศีลห้าหลาย ก็เลยเว้ารวมกัน หั้นผิดศีลห้านี่มันก็ทั่วประเทศเด้ หั้นว่าผิดศีลห้านี่ ศีลห้าบ่ได้คุมอยู่ตรงที่ว่าคนคนหนึ่งคนใด ศีลห้ามันคุมอยู่ทุกคนที่เป็นคน ทุกคนที่เป็นคน